สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินทิพย์ คงทองนะคะ วันนี้จะ ขอโทษค่ะ เอกสังคมศึกษานะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่อง ทักษะการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ทักษะการนำเข้าสู่บทเรียนนั้น ประกอบด้วยหลายข้อด้วยกันนะคะ ก็คือเช่น ทำอย่างไรให้ผู้เรียนมีความรู้สึกว่าอยากเรียน อยากรู้ในเรื่องที่จะสอน เห็นความสำคัญของบทเรียน เห็นประโยชน์ของเนื้อหาสาระที่ครูจะสอน แล้วก็ต่อไปนะคะ กิจกรรมการนำเข้าสู่บทเรียนนั้นคืออะไร กิจกรรมการนำเข้าสู่บทเรียนนั้นเป็นกิจกรรมที่อยู่ตอนต้นชั่วโมงก่อนเริ่มสอนหรือ อาจแทรกระหว่างในการเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ในการสอนแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็ กิจกรรมใช้เวลาประมาณ 5 นาที เป็นกิจกรรมที่ใช้ผู้สอนเป็นสำคัญนะคะ เพื่อ กระตุ้นให้ผู้เรียน มี เกิดการ เรียนรู้นะคะ ต่อไปก็คือเป็นหลักการนำเข้าสู่บทเรียนที่ดีนะคะ ต้องวิธีการน่าสนใจ สามารถเร้าและกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้ และก็นำเข้าสู่จุดมุ่งหมายของเรื่อง โดยที่ไม่วกวนนะคะ แล้วก็ การนำเข้าสู่บทเรียนนั้นต้องมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที แล้วก็ จะเน้นบทบาทของผู้เรียนมากกว่าผู้สอนนะคะ ต่อไปนะคะก็คือปัจจัยที่ทำให้ผู้เรียนนำเข้าสู่บทเรียนได้อย่างประสบผลสำเร็จ ผู้สอนจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะสอนเป็นอย่างดี ผู้เรียนไม่สับสนนะคะ ต่อไปก็คือผู้สอนจะต้องศึกษาความรู้เดิมของผู้เรียน ภูมิหลังของผู้เรียนนะคะว่า มีลักษณะอย่างไร แล้วก็ ผู้สอนจะต้องศึกษา วัยแล้วก็ระดับ การเรียนของผู้เรียนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการนำเข้าสู่บทเรียน จะประกอบด้วยการบรรยาย การใช้คำถามหรือสนทนาซักถามนะคะ แล้วก็ การเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของผู้เรียน เช่นการทบทวน บทเรียนเก่านะคะ การทบทวนบทเรียนเก่าของผู้เรียน โดยการให้ผู้เรียนเล่าถึงประสบการณ์เดิมของผู้เรียนที่เกี่ยวกับเรื่องจะเรียน ต่อไปก็คือการเล่าเรื่องหรือการเล่านิทานนะคะ ก็คือ ในการนำเข้าสู่บทเรียนนั้น เราสามารถยกเหตุการณ์ปัจจุบันหรือ ข่าวที่เกิดขึ้นประจำวันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ